อ่ะโอเคไหมพร้อมนะมาอ่ามาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับล่า
happy มากค่ะ คือมีของกินของเด็ดอร่อยที่มารวมตัวกันในที่เดียว ซึ่งปกติแล้วถ้าเราจะตระเวนกินเนี่ย มันยากมากที่เราจะไปกินครบแบบนี้ แต่ว่าที่นี่ก็คือรวบรวมมาอยู่ในที่เดียวเลยค่ะ แล้วก็มีดนตรีเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะ
ปกติเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
ชอบมากค่ะ ถึงได้ออกกำลังกายเยอะเพราะว่าชอบกินจริง ๆ ค่ะ
กินจนได้เรื่องได้ข่าว
<laughs> กินจนได้เรื่องค่ะ คือแต่ว่าอันนี้คือแบบไม่โทษใครเลยเพราะว่าเบลวันนั้นคือแบบเหมือนกินหลายหลายอย่างมาก แล้วก็น่าจะไปโดนตัวเชื้อ แล้วก็ทำให้แบบอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบ
ก่อนหน้านี้เคยเคยป่วยในลักษณะอย่างนี้อะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไม่เคยมาก่อนในชีวิตค่ะ
เป็นครั้งแรก
นี่ครั้งแรกค่ะ
แล้วคุณหมอวิเคราะห์แล้วว่าเนื่องจากการกินของเรา
ก็น่าจะเอ่อเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเราน่าจะได้รับเชื้อทางอาหาร เพราะว่ามันเป็นที่กระเพาะกับลำไส้
ตอนนั้นได้ตกลงได้เช็คไหมฮะว่าตกลงมันน่าจะเกิดจากเราทานอะไรยังไงเข้าอะไร
คือเอ่อมันมันมีหลายอย่างมากแต่ว่าคิดว่านะคะ น่าจะเป็นจากแบบอาหารที่มันปรุงไม่สุกจริงๆ อย่างเช่นพวกยำพวกส้มตำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้ต้องต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้
คือตอนนี้ยังไม่สามารถกลับมากินเผ็ดจัดๆได้ แล้วก็ยังต้องระวังพวกเอ่ออาหารปรุงไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเลือกทานเฉยๆค่ะ
ตอนนี้โอเคทุกอย่างเรียบร้อยปกติดี
ค่อนข้างค่ะ คือสุขภาพเนี่ยค่อนข้างแล้ว แต่ว่าคือยังต้องควบคุมอาหารอีกนิดนึงค่ะ
มีอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมตอนนี้
เช่นเอ่อพวกของหมักของดองอะค่ะ แล้วก็ของดิบค่ะที่ยังทานไม่ได้
ป่วยแต่กายเนาะใจกำลังใจดีอ่า
<laughs> ก็ได้กำลังใจจากทุกคนเนาะจากแฟนคลับอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อ่าฮะ
เขาได้ไปเยี่ยมเราอะไรอย่างเงี้ยไหมคะอย่างพี่เวียร์ได้ไปเยี่ยมเบลล่าที่โรงพยาบาล
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ คือพอพี่เขาทราบข่าวก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
แต่คนก็จะฮือฮาเรื่องที่แฮชแท็กที่ก็ที่ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยในการแท็กหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือพี่เขาไม่ได้แท็กหาหนูโดยตรง หนูก็เลยไม่รู้ว่า เออเขาหมายถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไปถามพี่เขาดีกว่า
เราไม่เราไม่ได้มีแอบถามหรือว่าถามกันเลยว่าเอ๊ะอันนี้ของหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถามค่ะ
แต่คนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าจะเป็นเบลแหละ
เออ ถามพี่เขาละกัน
อ่าฮะเป็นไงบ้าง
ค่ะอะไรนะ
อ๋อ
ถามเรื่องนี้ค่ะถามถึงเรื่องที่นิดนึงเพราะว่ามีดราม่าเกิดขึ้นกับแฟนคลับเออแฟนคลับบ้านศิลานีอะค่ะกับแฟนคลับแบบเบลล่าเวียอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์กันในไอจีแบบเบลล่าไม่ให้เลยโดนบังคับให้ถ่ายรูป
รูป
ถ้าถ่ายรูปพยายาม
รูปล่าสุด พี่เวีย
ค่ะค่ะ
มีรูปว่าเราไปกินข้าวด้วยกัน
ตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
คือเออเบลเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าคือเบลมองว่าทุกคนมีเบลเคารพความคิดคนแล้วเบลก็ไม่อยากจะไม่อยากจะออกความคิดเห็นตรงนี้สักเท่าไหร่อะค่ะก็ ว่าเบลเบลดูที่ตัวเบลดีกว่าว่าถ้าเบลเอ่อทำถูกต้องตามกรอบหรือว่าตามกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะในฐานะคนกลางอึดอัดไหม
ก็อย่างที่บอกค่ะเบลก็เบลก็เคารพความคิดเห็นของทุกคนเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเบลเบลไม่สามารถไปควบคุมความคิดเห็นของคนอื่นได้อะค่ะ
เฮ้ยมีคุยกับพี่เวียไหมปรึกษาเรื่องปัญหาเรื่องเรื่องเนี้ย
ก็ไม่ได้ปรึกษาค่ะ
แฟนคลับสามารถตีกันเราได้มีพูดคุยกับแฟนคลับไหมคะแบบว่าขอร้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกคือเบลเบลเคารพความคิดเห็นของทุกคน
ก็คือว่าคือถ้าความ
อย่างพี่เวียเขาพี่เวียเขาเครียดไหมคะเพราะเหมือนแบบก็โดนแบบโจมโจมตีเหมือนกัน
ไม่ค่ะไม่มีพูดถึงค่ะ
อย่างนี้เรากลัวไหมว่าเดี๋ยวปัญหามันจะบานปลายเลยเถิดอะไร
คือถ้าใครจะคิดยังไงก็คือแล้วแต่
ก็เลยไม่อยากไม่อยากจะออกความคิดเห็นตรงนี้จริงๆเพราะว่าก็ไม่อยากไม่อยากให้มีประเด็นสาวไปต่อ
อืมแล้วอย่างนี้ยัง
ที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องอีกนิดนึงความรู้สึกเราเออแล้วก็แฟนคลับด้วย
สำหรับตัวเบลเหรอคะ ก็อืมเบลว่าสำหรับตัวเบลแล้วเบลก็คือก็แค่พยายามแบบดูที่ตัวเองอย่างที่บอกว่าคือดูที่ตัวเองดีกว่าแล้วก็ทำอะไรที่มันมันก็มันก็ถูกต้องหรือว่าตามกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้ทำให้เราลำบากขึ้นนะในเรื่อง
อย่างนี้
ไม่ค่ะ
การวางตัวหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่ามันจะแรงขึ้นไหมคะ
เออ แต่ถ้าเราไม่แบบ
มาบอกขอร้องเขาให้ไม่ตีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบลว่าเบลว่ามันอยู่กับเขาดีกว่า
อย่างนี้มันทำให้เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่ไม่กล้าที่จะลงรูปพี่เวียหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
อันนี้คือถ้าอยากลงก็สามารถลงก็ก็จะลงอารมณ์นั้นอ๋อ
ใช่
แต่อย่างวันนั้นที่
คนคอมเมนต์บอกว่าเราแบบไม่ไม่เต็มใจยิ้มโดนบังคับแต่รูปยิ้มแฉ่งเลยนะคือยังไงคะ ก็คืออย่างอย่างวันนั้นก็คือพออย่างที่เคยบอกแหละคือถ้ามีโอกาสได้เจอก็จะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็มีโอกาสได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออเราก็ถ่ายรูปตามปกติไม่มีอะไร
ยืนยันว่าวันนั้นไม่ได้ถูกบังคับใช่ไหมครับ
ก็ไปทานข้าวด้วยกันค่ะ
เอ
เออ
อ
ปกติเนาะ
อย่างพออย่างพอมีภาพคู่แล้วสถานะมันดูชัดเจนขึ้นไหมเอ่ยพี่เบลล่า
สำหรับสถานะเหรอคะเบลเอาเป็นว่าแบบเบลไม่ได้ปิดบังอะไรอะคือก็อย่างที่บอกคือคุยก็บอกคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ปิดบังว่าถ้าจะไปไหนมาไหนอะไรยังไงจะต้องจะต้องแอบ
อืม
เออ
ก็ใช
คนจะม่องว่าเริ่มชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเปิด
เรียกแฟนได้ยังเอาอย่างนี้ดีกว่าเบลล่า
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ยัง <laughs> ยังค่ะ
รอให้พี่เวียพูดก่อน
โอ้ยคืออืมเป็นอย่างนี้ไปก่อนมันก็ดีนะ ค่ะ
มองว่าแบบเฮ้ยพี่เวียช่วงหลังมุ้งมิ้งขึ้นนะอะไรอย่างงี้ดูเป็นแบบว่ามาเข้มๆดูน่ารักเชียร์อย่างเงี้ยเออ
หลายหลายปีแล้วอาจจะ
เราไปถามพี่เขาดูแล้วกันนะ
จริงอย่างตอนนี้คุยกันหลายปีแล้วกี่ปี
ก็ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะ นานเหมือนกัน
ห้าปีไหม แต่คนก็เชียร์แหละให้แบบยอมรับแบบเป็นแฟนกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช้คำจำกัดความว่าเป็นแฟนสักที
โอ้คือสำหรับเบลคือคำจำกัดความมันไม่ได้สำคัญเท่าเท่าการกระทำเท่าอะไรอย่างนี้มากกว่าเท่าเท่าความรู้สึกของเราเองคือเราอยากเราอยากจะพูดอะไรที่เรารู้สึกจริง ๆ หรือว่าเราอยากจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราเคยบอกแล้วว่าแบบถ้าเบลจะเรียกใครว่าแฟนคนนั้นก็คือแบบโอ้โหก็คงจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันยังไม่ถึงเวลาด้วย
แต่หลายคนมองว่าที่ที่มันยังไม่ชัดเป็นเพราะว่าอาจจะพี่เวียร์เขาเหมือนเหมือนเขาก็พยายามพูดอยู่ตลอดแย้มๆมาแต่ทางเราอาจจะแบบว่าเออยังไม่พร้อมหรือเปล่า
คือเราก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำงานมาไม่ได้นานขนาดนั้น คือตัวเราเองยังไม่ได้มั่นคงในเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรหลายอย่างให้มันต้องโฟกัสอะค่ะเออแต่ว่า
อาจจะพอใจสถานะอย่างนี้แล้ว แต่ว่าถ้ามีคนอื่นมาจีบก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าพี่เวียคนเดียวหรือเปล่าเออ
โอ้โห ก็เอาเป็นว่าตอนนี้คุยคนเดียวละกันนะคะ
อ่า
โอ้ยใช่
ถามเรื่องละครนิดนึงเป็นยังไงบ้างออกไปตอนแรกอ่า
เพลิงบุญ เป็นยังไงบ้าง ค่ะก็อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ที่ชื่นชอบละครนะคะ ก็กระแสดีตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ก็ตอนหนึ่งฉากหนึ่งก็จะเห็นพิมพ์ในแบบที่ทุกคนอาจจะไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็อยากให้ดูไปเรื่อยๆว่าพิมพ์ต้องเจอกับอะไรถึงทำให้มันเป็นถึงขนาดนี้ แล้วก็อันนี้คือพี่มาลา สองพันสิบเจ็ด นะที่จะมีวิธีการวิธีการตอบโต้กับเรื่องราวนี้ยังไง ก็อยากให้ช่วยเชียร์กันนะคะ ใครที่แบบยังแบบแฮชแท็กทีมพิมพ์ก็ก็ก็ขอให้แบบรอดูไปอีกนิดนึงนะนะจะค่อยๆแบบค่อยๆ character ค่อยๆชัดเจนขึ้นค่อยๆโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนจะมองว่าเรตติ้งเปิดตัวมันน้อยไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่าเราดูที่กระแสดีกว่า คือถ้าคนดูชอบทีมงานหรือว่าคนที่ทำงานแค่นี้เรา happy แล้วค่ะ
เป็นโอเคใช่ไหมฮะ
โอเค
โอเค ได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มนักแสดงไหมว่าเอ้ยออกไปแล้วในเป็นยังไง
คือจะได้ feedback จากคนรอบข้างค่อนข้างเยอะว่าเออแบบสนุกตั้งแต่ตอนแรกติดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้อยากให้ดูต่อไปนี่แค่ตอนหนึ่งนะคะ เรื่องยังไม่เริ่มเลยค่ะ ค่ะ ของจริงก็จะของจริงก็จะหลังจากนี้ค่ะ
เหมือนว่าแค่ตอนแรกคนจะค่อนข้างใจเริงเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่ใจเริงเป็นคนเอ่อจะเรียกว่าสร้างเรื่องซะทีเดียวก็ไม่ถูกนะแต่ว่าคือเอ่อตอนแรกอาจจะแบบหนักไปที่ใจเริงแต่ว่าพออ่ะพิมพ์แต่งงานมาปุ๊บใจเริงเข้ามามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น part ที่ที่เราต้อง carry ต่อ
หลังจากนี้จะเห็นหลังจากนี้จะเห็นนางเอกในในลักษณะยังไง
ก็ไม่คาดคิดละกันเออพี่มาลา สองพันสิบเจ็ด
พี่เวียว่าไงบ้างอ่ะได้ดูไหม
ไม่ได้ถามเลยโอ้ยเพิ่ง
โอเค
on air ไปเมื่อคืนค่ะ